นิวเคลียร์ลุคใหม่สวยเท่มาก เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แซ่บซี้ดมากขึ้นทุกวันสำหรับสาวนิวเคลียร์หรรษา อดีตนักร้องวง G20 น้องสาวของอุ้มลักขณา และเธอยังมีน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์ชื่อเล่นว่าจูเนียร์ปัจจุบันสาวนิวเคลียร์เป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัวและหลังจากที่สาวนิวเคลียร์เลิกรากับดีเจเพชรจ้าไปล่าสุดสาวนิวเคลียร์ได้ออกมาอวดลุคสาวมาเฟียสุดแซ่บใส่สูทสีดำใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวและผูกเนคไทสีดำซึ่งแต่ละภาพก็ต้องบอกเลยว่าสาวนิวเคลียร์นั้นสวยมากๆทั้ง inner ท่า pose ก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งโสดยิ่งแซ่บทำเอาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงต่างก็เข้ามากดไลค์ให้กับภาพของสาวนิวเคลียร์รัวๆเลยล่ะค่ะ